สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ถ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นคลิปการถ่ายทำเบื้องหลังนะครับ การถ่ายทำเบื้องหลังก็คือการเอาจุดต่างๆที่ผมมุมกล้อง การวางอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ มุมกล้องที่ผมต้องใช้นะครับ ในการถ่ายทำแต่ละครั้งที่นั่งถ่ายทำตรงทุ่งนาตรงนี้นะครับ ว่าเป็นมุมไหนบ้างนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เพื่อนๆที่หรือว่าท่านผู้ชมที่สนใจที่เกี่ยวกับเบื้องหลังนะครับ เกี่ยวกับเบื้องหลังคือฟังพินมาเยอะแล้ว อยากจะดูเบื้องหลังว่าผมใช้มุมกล้องประมาณไหนยังไง ใช้แบบลูกทุ่งลูกทุ่งง่ายๆ ประมาณไหนยังไงก็โปรดติดตามทางช่อง YouTube นะครับ ดูทั้งสองช่องนะครับ จะเป็นช่องแอน Channel หรือว่าช่องดูเพลินเชิญดู อันนี้ยังไม่ทราบนะครับ เพราะว่าถ่ายทำไว้นี่ยังไม่แน่ใจว่าจะลงช่องไหน ต้องประเมินอีกทีหนึ่งว่าจะลงไว้ในช่องไหน ยังไงก็โปรดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นอกจากเรามาทักทายกันตรงนี้นะครับ เป็นการทักทายสั้นๆ ก็จะนั่งถ่ายทำหรือว่าทำงานต่อสักแป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะได้สักงาน2งานนะครับ ค่อยเดินทางเคลื่อนตัวเคลื่อนย้ายออกจากจุดนี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอย่าลืมใครชอบเบื้องหลัง ใครชอบธรรมชาติบางๆนะครับ ไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะว่าเราทำคลิปไม่อยากจะให้ยาวจนเกินไปนะครับ ก็ติดตามได้ที่ช่อง ทั้งสองช่องนะครับ ช่องดูเพลินเชิญดูแล้วก็แอน Channel ก็แล้วกันยังไม่แน่ใจว่าจะลงช่องไหนนะครับ เป็นคลิปเบื้องหลังนะครับ ยังไงก็ติดตามด้วย แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วก็การให้กำลังใจด้วยดีเสมอมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทางอะไรก็ตามนะครับ ทาง YouTube ทุกช่องทางที่ให้กำลังใจมาขอบคุณหลายๆนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลากันไปก่อนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาคุยกันว่าเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับ ครั้งต่อไปก็แล้วกัน เดี๋ยวอาจจะมีคลิป การทักทายการเล่นดนตรีทักทายนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะถ้ามีเวลาก็จะอาจจะทักทายเข้ามาทาง Facebook อีกทีหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้สั้นๆ คุยกันสั้นๆนะครับ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ นกเยอะนะฮะนกเยอะ ทะเลาะกันอยู่ข้างบนแล้วก็อาจจะ <laughs> รู้สึกว่ามันมีตัวหนึ่งที่เข้ามา ผมลงมา แรกๆอ่ะเขาจะต่อว่าผมตลอดนะครับ นกที่กินปลานะ ตัวเดิมนั่นแหละฮะ <laughs> เกเรมากตัวนี้ฮะคือบินโฉบที่หัวนี่นะ